เป็นแบบว่าลวดอ่อนอ่ะ
ก็วันนี้ผมก็พามาดูไฟนะครับ ไฟเส้นถนน ช่วงเพลินจิตนะครับไปจนถึงสยามเลย ตอนนี้ผมอยู่ตรง บี ที เอส เพลินจิตนะครับ ไม่รู้วันนั้นเราก็เดินนะ เดินผ่าน แต่เราขึ้นสะพานลอยตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลงฝั่งเอ่อเซ็นทรัลเอมบาสซีนะ โอ้พอเปิดไฟแล้วสวยเหมือนกันนะ เพราะฝั่งนี้มันไม่มีทางลงเอ่อไปฝั่งขวาไง เพราะว่าอันนี้มันจะบังคับเข้าตึกกับลงตรงสวนเราต้องลงเราต้องเข้าเอมบาสซีไปก่อนแล้วเดี๋ยว
ก็ไปเข้าไปทะลุชิดลม
แล้วก็เออใช่แล้วค่อยเดินลงมา เนี่ยถ้าเกิดเราจะขึ้นไปอุโมงค์ต้นคริสต์มาสอ่ะเราขึ้นทางเนี้ย เออ แต่นี่เราเดินข้างนอกนะครับ อุ้ยนี่นี่นี่ โอเคผมออกจากเซ็นทรัลเอมบาสซีนะเดี๋ยวจะไปดู dior นะครับเขาเปิดไฟแล้วด้วย ว้าว สวยตาแตกอีกแล้ว
เออสวยว่ะ
dior นะครับ สวยตาแตกมาก คนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นอะไรนะ
โอ้สวยนะเนี่ย
อ๋อเป็นทางเชื่อมกับเซ็นทรัล
โอ้ ยังรู้
อ่าเดี๋ยวเราไปเก็บบนสะพานลอยกันนะครับ
อ๋อแต่ว่าสะพานลอยมันก็ไม่ได้เชื่อมต่อมันเชื่อมต่อ
ไม่ได้เชื่อมไม่ได้เชื่อม ป่ะ
ถ่ายมุมไกลสวยกว่า
เออมุมไกลสวยนะ แต่เราก็ลองดูนะ
อ๋อดาวพี่ตั้มเห็นอ่ะ
อ๋อดาว ใช่ตรงนี้จะเป็นทางเชื่อม ไปดูฝั่งนี้สิต้นคริสต์มาส เออพูดถึงทาโก้ไม่ได้กินอะไรนะ
เออต้นคริสต์มาสง่ายดีว่ะ
เขาเหมือนคนไทยมากเลยนะ
เออ แต่ที่เดินมาเนี่ยเจอคนจีนเยอะมากเลยนะ เป็นแบบว่าลวดอ่อนอ่ะมันก็แกว่งไปแกว่งมาได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไปได้หลายสาย ที่ติดกับไอ้ที่ตรงทางเชื่อมอ่ะ
โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ